สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ช่องบิลซันเอง วันนี้ครับผมจะมารีวิวไม้กอล์ฟอันใหม่ ซึ่งไม้กอล์ฟอันนี้นะครับเขาก็จะเป็นไม้กอล์ฟรุ่นนคราช ซึ่งเขาก็จะแถมลูกอมมาให้เนาะสำหรับเด็กเนาะ อันนี้ครับผมซื้อเป็นไม้กอล์ฟสำหรับเป็นตัวไม้เด็กนะ ทำไมนะครับผมถึงต้องซื้อไม้กอล์ฟเด็กมาครับสิ่งที่ผมต้องการนะครับก็คือไม้กอล์ฟเด็กนะครับ มันจะสั้นกว่าไม้กอล์ฟผู้ใหญ่เนาะดูดิครับเนี่ย มันถือพอดีเลย ไม้กอล์ฟเด็กนะครับตัวไม้เนี่ยเขาจะสั้นเนาะแต่ว่าไม้กอล์ฟผู้ใหญ่นะครับไม้มันจะยาวเนาะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูเนาะ ซึ่งไม้กอล์ฟเด็กนะครับก็จะเป็นนี้ แต่พอเป็นไม้กอล์ฟผู้ใหญ่นะครับ เราต้องอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่ผมเลือกเป็นไม้กอล์ฟเด็กเนี่ยเพราะว่าไม้กอล์ฟผู้ใหญ่นะครับมันหนักเนาะตัวหัวตรงนี้มันหนัก แต่พอเป็นไม้กอล์ฟเด็กนะฮะ หัวตัวเนี้ยมันไม่รู้สึกหนักเลย เนี่ยฮะไม่รู้สึกหนักเลยนะฮะ ซึ่งในตัวเหล็กอันนี้นะครับ ตรงส่วนตรงนี้จะเป็นยางเนาะเป็นยางที่เอาไว้จับเนาะมันจะนิ่มๆครับ ตรงนี้ผมคาดเดานะครับว่าเป็นพลาสติก ตรงนี้ครับเป็นเหล็กเนาะซึ่งของผมเนี่ยฮะจะเป็นทั้งเหล็กเบอร์6แล้วก็เหล็กเบอร์7ด้วยครับ ติดนะ ซึ่งถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับวันไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายอ้อแล้วก็ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับมาขอมา
เอ้ย
ถ้ามีค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับวันไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย อย่าลืมไปติดตามช่อง Bbop Little Sound ด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไม้กอล์ฟไว้ให้ใต้คลิปนะครับบาย